พระนะปีใหม่ไทยให้สุขภาพแข็งแรง
ขอสุขภาพแข็งแรงนะคะ เนาะเท่าไหร่คะ
อ่าให้สุขภาพแข็งแรง
เออ
อายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานตลอดไป
เออ เออ เออ
อืมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะนะหนูก็ส่งน้ำพระให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเงินทองไหลมาเทมามีความมั่นคงในชีวิตนะ
อื ม ค่ะ
มีงานเยอะๆเป็นงานที่ได้เงินนะจ๊ะสาธุ
น่า ค่ะ
อืม อืมแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
อืม อืม
หน้าไม่เหี่ยว หน้าไม่ย่นขอให้หน้าตึงหน้าใส
อืม
โอเค หน้าหน้าทองติ้งนองติ้งนองหน้าหน้าทอง <laughs> จ้ะดีละเดี๋ยวเราก็ทานข้าวนะคะ
จ้ะ
ให้แม่มีอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขมากๆนะจ๊ะ
จ้ะ
สาธุสาธุ โอ้ สวยเหลือเกินนะจ๊ะ
อืม
อืมโอ้
เออ
จำหนูไม่ได้ซะแล้ว
ฉันไปอยู่ที่ไหนเอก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 
เอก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 
เอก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  เอ้ย เอ้ยพบลูกแล้ว
โอ้
เอ
ตายตายตายไปไหว้พระก่อนไหว้พระไหว้หลวงปู่
อ ฉันตายก็ไม่เป็นไรฉันได้อยากพบลูกแล้ว
โอ้ ยไหว้หลวงปู่เนี่ยพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดขอให้
โอ้ หลวงปู่ ขอบคุณหลวงปู่มากที่พาลูกมาให้แม่
โอ้ยนี่แม่จ๋า
โอ้ หลวงปู่
ต้องอธิษฐานแบบนี้ หลวงพ่อปู่เจ้าขาพูดตาม
หลวงปู่เจ้าขา
ขอให้ดิฉัน
ขอให้ดิฉัน
ชื่อ
เชื่อ
ชื่ออะไรคะ
มรสี
อิสลางกูลณอยุธยา
ชื่อ อิสราเอล
มีสุขภาพ อธิพูดต่อที่มีสุขภาพ
มีสุขภาพ
ร่างกายที่แข็งแรง
ร่างกายที่แข็งแรง
ไม่มีโรค
ไม่มีโรค
ไม่มีภัย
ไม่มีภัย
มีแต่สิ่งดีๆ
มีแต่สิ่งดีๆ
เข้ามาในชีวิต
เข้ามาในชีวิต
อายุมั่น
อายุมั่น
ขวัญยืน
ขวัญยืน
เป็นร่มโพ
เป็นร่มโพ
ร่มไทร
ร่มใจ
ขอไอ้ลูกคนนี้
ขอให้ลูกคนนี้
นี่ของลูกคนนี้ ตลอดไป
ตลอดไป
สาธุให้หลวงปู่คุ้มครองสาธุ
สาธุ สาธุเองเอง
เอกเอก เอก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 
เองเองเอง
เอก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 เอาละนอนได้ละดึกละตื่นละนอนได้ละโอ้นอนแล้วนะคะคนดีนะคะ
เองเองเอง โอ้ แม่เพิ่งเกิดวันนี้เอง
โอ้แม่เพิ่งเกิดโอ้
เพิ่งรู้
โอ้ไม่ได้เจอหลายวันจำหนูไม่ได้คนที่เสียใจคือหนูไม่ใช่แม่นี่พี่น้องอรุโนชาฝากมาให้คุณแม่ค่ะ จ้ะ ให้มากราบสวัสดีปีใหม่สวัสดีสงกรานต์อะไรต่างๆนะจ๊ะจ้ะ
ขอบคุณคุณหน่องมากนะคะ
นี่ไม่ใช่คุณหน่องอยู่โน่น
เออคุณหมอ
อ่าขอบคุณทางโน้น
ขอบคุณคุณหน่องมากนะคะที่ฝากของเนี่ยให้เนี่ย ดีจังเลยเออ
จ้ะ นี่คุณคุณน้องคุณหน่องแล้วนี่ชื่ออะไรคะ
ฮะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
อ้อยค่ะ
อ้อยค่ะ อ้อยคุณหน่อง อ้อยคุณหน่อง อ้อยคุณหน่อง
อ้อยคุณหน่อง
นี่อ้อย
คุณหน่อง
อ้อย
อ้อยคุณหน่อง อ้อยคุณหน่อง อ้อยคุณหน่อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้โหทำเลยแก่แล้ว เนี่ย เรื่องใหญ่โตดีจังเลย
เดี๋ยวก็ไปแช่ตู้เย็นนะ
โอ้ยน่ากิน
เออเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นให้เออโอเค
ขอบคุณจังเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ส่งนี่มาให้แม่ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ดีจังเลย นี่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ดูแลตัวเองดีๆรู้ไหมอืมอืม
ยายขา มีความสุขไหมคะ
เอามีสิก็เพราะลูกคนนี้ดูแลอยู่
อื้อหือ นวดนวด
ดูแลนวดให้ แม่สบาย ลูกก็เอาใจแม่ให้แม่สบายอืม
สบาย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 
ขอบใจมากลูกเอ้ย
สบาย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  สบายสบาย
ใจ โอ้ยขอบใจ
อืมหอมไหมจ๊ะหอมไหม หอมหรือเปล่าหรือเหม็น
โอ้
ไม่ได้อาบน้ำมาสามเดือนแล้วหอมเหรอจ๊ะ
นี่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูแลตัวเองดีๆรู้ไหมอืมอืม
ดีไหม
นะดีมากเลย ถึงว่ากลับมาก็จะเข้าซื้อขนมมาก็ฝากแม่ในห้องนอนทุกวันอ่ะ
เลย เขารักยายเขารักยาย
เขารักยาย แกมีความสุขมากที่ยังอยู่ก็อ้อยเอ้ยยังไม่รู้ว่าถ้าลูกออกแต่อ้อยไปแล้วใครจะมาเลี้ยงแม่เนี่ย
อ้าวจะออกจากอ้อยไปได้ยังไงล่ะคะหนูยังไม่ตายหนูยังอยู่อีกนานต้องดูแลแม่
ยายจะขอตายอยู่ก็อ้อยนี่แหละ
อืม แม่ต้องเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆรู้ไหมคะให้ลูกหลาน
ขอให้ลูกแข็งแรงขอให้ลูกมีเงินมีทองไว้เท่านั้นนะพอแล้ว
จ้ะ เราจะได้ไม่ลำบากนะ
จ้ะเราจะได้ไม่ลำบาก
นะฮะ หนูก็ทำงานไงคะก็ทำงานหาเงินเลี้ยงแม่ดีไหมล่ะ
หนูดีมากใจดี
หนูใจดีอะคะ
ใจดีกับแม่
อืม
จะดูแลแม่ยังห่วงใยยังเลยมาเหลียวแล
เราก็อยู่ของเราอย่างนี้แหละจ้ะแม่จ๋าเอาให้มีความสุขที่สุดนะจ๊ะ
จะน่าขอ ขอฝากตัวอยู่กับลูกวันยังแก่ตายแล้วลูกเอ้ยจะเลี้ยงแม่สักค้นนะลูกนะขอให้ลูกมีอายุยืนนานขอให้มั่งมีสีสุข
โอ แน่นอน โอ้
มีเงินมีทองจะได้เลี้ยงแม่
อวยพร โอ้ยหนูต้องหาเลี้ยงแม่ให้มีความสุขที่สุดแล้วไม่ต้องกังวลนะจ๊ะนะอย่าซีเรียสนะจ๊ะเราจะต้องมีความสุขลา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 
จ้ะ ตันแต่ตันแต่
ลาตั้งแต่
ตันแต่ขอให้มีความสุขขอให้แข็งแรงขอให้เอ่ยแข็งแรงขอให้เงินทองไหลมาเทมาแต่เงินมาเลี้ยงแม่เอาเงินมาเลี้ยงแม่ชโยชัยยะชัยชนะตลอดปลอดภัยชัยโยชัยโยชัยโยใจชนะตลอดปลอดภัยเงินมีทองแยะแยะแยะเออโยโจโยโจโยชัยโยชัยชนะตลอดปลอดภัยให้เงินทองไหลมาเทมาโชคโชคโชคดี
อันน่ะ ชัยโยชัยโย เออ
ดี